นะครับวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการขึ้นเงินลอตเตอรี่นะครับในแอปเป๋าตังอัตโนมัติกันนะครับ ในกรณีที่เราถูกรางวัลลอตเตอรี่นะครับ ในแอปเป๋าตังนะครับว่าทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่หน้าจอหลักก่อนนะครับล็อกอินเข้ามาที่หน้าจอของเป๋าตังนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำ ว่า บริการที่เมนูนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ ครับหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้าจอนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ ครับหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ให้เราเลือกที่คำว่าอื่นๆในเมนูนะครับ คือคำนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็น เมนูหลายเมนูนะครับ ให้เราเลือกคำนี้นะครับ ขึ้นเงินรางวัลอัตโนมัตินะครับ กรณีที่เราถูกรางวัลนะครับ เงินสามารถโอนเข้าบัญชีของเราได้เลยนะครับ เลือกคำนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เราลงทะเบียนครั้งแรกก่อนนะครับ เป็นการตั้งค่าการขึ้นเงินรางวัลนะครับ บอกว่าสะดวกนะครับ เราไม่ต้องไปขึ้นเองนะครับ ระบบจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ลองกดตั้งค่านะครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ช่องนะครับ ที่เราเรียกนะครับ อันแรกนะครับคือตัว G Wallet นะครับ G Wallet เนี่ยครับมันเป็นอัตโนมัติของแอปเป๋าตังค์แล้วซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อจำกัดของ G Wallet เนี่ยครับก็คือบอกว่ารับเงินได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทครับกรณีที่เราถูกรางวัลที่1นะครับ ไม่สามารถใช้ G Wallet ได้นะครับ ครับตัวเลือกต่อมานะครับก็คือการผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งผมจะใช้ตัวเลือกที่2นะครับ เป็นการแสดงตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เราเลือกบัญชีกรุงไทยปุ๊บเรากดถัดไปนะครับ ครับเมื่อเรากดถัดไปแล้วนะครับ จะมาที่หน้าจอนี้นะครับเขาจะมีตัวเลือกให้เราอีกนะครับกรณีที่เราผูกบัญชีไว้แล้วนะครับสำหรับเติมเงินนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีแรกนะครับ ที่เราผูกกับแอปเป๋าตังไว้นะครับ เราจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ผูกนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับ ผมจะทำให้ดูตัวอย่างสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผูกก็แล้วกันนะครับ อันที่2นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือกรณีเราต้องการผูกโดยผ่าน Next นะครับ ถ้าเรากดตัวนี้นะครับ จะไปที่หน้าจอนี้นะครับ เขาจะ พาเราไปที่แอปของ Next แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีแอป Next นะครับ จะไปต่อไม่ได้นะครับ งั้นนะครับผมจะเลือกเป็นตัวเลือกที่ 3 ครับ ตัวเลือกที่ 3 ก็คือการระบุบัญชีกรุงไทยครับ ตัวเลือกนี้ครับที่ผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับคือได้ทุกกรณีครับขอให้มีบัญชีกรุงไทยแล้วเขาสามารถ เติมเข้าไปเองได้นะครับ ซึ่งมันสะดวกอยู่พอสมควรนะสำหรับคนที่ยังไม่มี Next หรือสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีกรุงไทยไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ ครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เรากรอกเลขบัญชีโดยตัวเองนะครับ คือเลขบัญชี 10 หลักของเรานั่นเองนะครับ กรอกไปเลยครับ ครับเมื่อกรอกเรียบร้อยนะครับ ระบบจะดึงข้อมูลบัญชีของเรามานะครับเป็นชื่อและเลขที่นะครับ จากนั้นนะครับเราให้เราตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ว่าบัญชีที่เราต้องการผูกคือบัญชีนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดยืนยันการผูกบัญชีได้เลยครับข้างล่างนี้นะครับ ครับเมื่อเรากดยืนยันแล้วนะครับ ก็จะมาหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้นะครับเขาให้กรอกที่อยู่เพื่อรับใบเสร็จ ค่าธรรมเนียมในการขึ้นเงินนะครับ รางวัลนะครับเราก็ต้องกรอกข้อมูลที่อยู่ของเรานะเพื่อทางธนาคารนะครับ จะได้ส่งใบเสร็จมาให้เรานะครับ ก็กรอกข้อมูลของเราเข้าไปเลยครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรากดถัดไปนะครับ ก็จะมาหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้คือเราสามารถทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะบอกว่าช่องทางหลักของเราคือช่องทางที่เราลงทะเบียน บัญชีกรุงไทยไว้นะครับ อันบนสุดนะครับ นี่คือช่องทางหลักนะครับ แล้วก็จะมีช่องทางสำรองนะครับ เผื่อไว้นะครับ ก็คือเป็น G Wallet นะครับกรณีที่บัญชีเรานะครับ มีปัญหาหรือไม่สามารถโอนได้ก็ โอนเข้าทาง G Wallet ครับก็เรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าขึ้นเงินรางวัลอัตโนมัตินะครับ กรณีที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตังนะครับ เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ในแอปเป๋าตังนะครับ ลองไปตั้งค่าดูนะครับเผื่อนะครับเดือนนี้นะครับงวดนี้นะครับ โชคดีถูกรางวัลนะครับ เงินเข้าบัญชีเราอัตโนมัตินะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับคลิปที่ทำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยาก จะได้คลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ว่าอยากได้คลิปเรื่องอะไรนะครับ ก็จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณ